สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องของพีทนะครับในวันนี้นะครับพีทก็มาเดินเล่นที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับทุกคนเมื่อคืนก็ฝนตกแรงมากนะครับแล้วก็เมื่อเช้าฝนก็ตกแรงมากนะครับช่วงประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับฝนก็เลยหยุดตกผมก็เลยแบบว่าไม่อยากอยู่บ้านนะครับทุกคนก็เลยแบบมาหาสถานที่สวยๆถ่ายรูปแล้วก็มาเดินเล่นด้วยนะครับทุกคนตอนนี้คนก็เริ่มที่จะทยอยมากันแล้วนะครับทุกคนก็แบบมาทำบุญกันนะครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็แดดก็ไม่มีเลยนะครับทุกคนก็เหมาะกับการที่เราจะมาเดินเล่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่นี่สักครู่นะครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปอ่าตัวปราสาทเพราะว่าตรงนี้แบบตกแต่งสวยงามมาก เราจอดรถตรงต้นไม้ใหญ่นะครับทุกคนตรงนั้นนะครับเดี๋ยวก็เราก็จะเดินเล่นตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเขาตกแต่งสวยงามมากนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเล่นที่นี่สักครู่นะครับและก่อนที่เราจะเข้าไปตรงปราสาทนะครับทุกคนบริเวณที่ผมเดินอยู่นะครับตรงซ้ายมือผมนะครับทุกคนอ๋อตรงขวามือผมนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบร้านค้าขายของแบบเยอะมากเลยนะครับทุกคนถ้าใครที่มาที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับก็สามารถที่จะแบบบริการร้านค้าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบริการร้านค้านะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงปราสาทกันนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คนที่เขามาเที่ยวกันก็เริ่มที่จะแบบเยอะเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากครับทุกคนมันก็เลยแบบไม่แดดใช่ไหมครับทุกคนเวลาเรามาเดินเราก็สามารถที่จะเดินแบบอย่างสะดวกแล้วก็ไม่ร้อนแดดด้วยนะครับ ร้านนี้ก็จะมีการขายหมวกด้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านขายของชำร้านเครื่องดื่มต่างๆนะครับแล้วก็จะมี หมวกด้วยนะครับทุกคนใครที่สนใจที่จะซื้อหมวกก็สามารถที่จะแบบบริการทางร้านค้าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงปราสาทกันนะครับทุกคนแต่ว่าก็จะมีแบบคุณแม่นะครับพี่ๆก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะรอให้อ่าพี่ๆถ่ายรูปเสร็จก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปกัน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ เราก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาทุกครั้งเราก็รู้สึกประทับใจนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณของปราสาทนะครับ ทุกคน ถ้าเราเข้าไปก็จะสวยงามมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ ทุกคน เพราะว่าปราสาทหลายๆที่ก็จะอยู่แบบในป่าใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าตรงนี้ก็จะอยู่ตรงอ่าอำเภออุทุมพรพิสัยเลยครับทุกคน ตอนนี้พี่ๆก็ถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอสักครู่นะครับ ทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปกัน กำลังรอถ่ายรูปกันอยู่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบตัวปราสาทนะครับ ประตูที่เราจะเดินเข้าไปกันนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็สวยงามมากนะครับ ทุกคนก็พี่ๆก็ถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ
ลูกอ้อยข่อยมากันเด้ เออ
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงบริเวณปราสาทกันนะครับทุกคน
เอามา
อันนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณปราสาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ทุกคน ค่อนข้างที่จะชันนะครับทุกคน
มาให้ถ่ายมั้งไหม
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ
ไอ้ไอ้มันเตี้ยเอา
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาข้างในกันนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็เวลาอ่า สิบสองนาฬิกานะครับ ทุกคนก็แดดก็เริ่มมีแล้วนะครับ ทุกคนแต่ว่าก็จะไม่ร้อน เพราะว่าช่วงเช้าก็ฝนตกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเข้ามานะครับ จริงๆแล้วผมเคยถ่าย vlog เลยนะครับ ทุกคนแต่ว่าอาจจะเป็นแบบไม่ค่อยสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าตรงนี้ที่ผมจะถ่ายมันก็จะดูเรียวขึ้นนะครับ ทุกคน อันนี้เราเดินมาเลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะคือปราสาทนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปถ่ายรูปข้างล่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณรอบๆนะครับ ทุกคนก่อนที่เราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกคน บรรยากาศแบบว่าอเจ้ามากเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประตูทางที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับอ่าตัวปราสาทนะครับ ทุกคนก็คือสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราเดินมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปข้างล่างนะครับ ทางก็จะแบบอ่าชันหน่อย เดี๋ยวเราจะแบบเดินช้าๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแบบล้มได้ ทางชันมากเลยครับทุกคนตรงที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราก็จะเป็นแบบตรงกลางนะครับ ตรงกลางของปราสาทอ่าสระกำแพงใหญ่นะครับ ทุกคนก็จะสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศข้างๆให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างๆนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็จะแบบสวยงามมากนะครับ ทุกคนแต่ถ้าใครที่อยากแต่งตัวแบบสวยๆมาถ่ายรูปก็สามารถที่จะแต่งได้นะครับ ทุกคนก็แบบชุดไทยนะครับทุกคนเหมือนอ่าเรื่องบุพเพสันนิวาสเรื่องนาคีอะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนถ้าใครที่ต้องการที่จะย้อนยุคก็สามารถที่จะแต่งตัวแบบสวยๆมาถ่ายรูปได้นะครับ ทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคนผมก็มาถูกวันนะครับ ก็แบบสวยงามมากๆนะครับ ทุกคน ตรงนี้สวยงามมากเลยครับทุกคนถ้าใครที่ไปยืนตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็ให้เพื่อนถ่ายให้หรือตั้งกล้องไว้นะครับก็จะสวยงามมากตรงนี้นะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับทุกคนตรงที่เป็นไฮไลท์ตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคนผมก็เคยแบบถ่ายรูปนะครับแต่ว่าไม่เคยแบบเดินขึ้นไปเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลองแบบเดินขึ้นไปดูนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน สวยงามมากนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ใส่เสื้อแบบสีน้ำตาลนะครับก็ให้เข้ากับธีมนะครับทุกคนก็ให้เข้ากับแบบตัวปราสาทถ้าเราใส่สีอื่นมามันก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้นไปนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นทางขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาเราเดินขึ้นเราก็จะแบบระมัดระวังนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนกันนะครับว่าข้างบนจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางนะครับเราก็ระมัดระวังด้วยนะครับเวลาขึ้นไป เราเดินมาถึงข้างในแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างบนก็จะแบบโล่งเลยนะครับทุกคน เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับทุกคนตรงปราสาทตรงที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างในนะครับทุกคน ข้างบนก็จะแบบ ข้างบนก็จะโล่งเลยนะครับทุกคน นี่ก็คือเป็นส่วนของข้างในนะครับหลายๆคนที่เคยมาแล้วอาจจะไม่เคยแบบว่ามาถ่ายข้างในนะครับทุกคนผมก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะมีอ่าพี่ๆถ่ายรูปกันเยอะมากเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นตรงที่เป็นประตูทางเข้ามานะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณนะครับทุกคนตอนที่เราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ อันนี้ตัวปราสาทนะครับทุกคนผมเดินเข้าไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็อ่าสามที่เป็นสามตัวปราสาทนะครับทุกคนก็จะแบบเชื่อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองเดินดูที่อื่นด้วยนะครับทุกคน ทุกคนดูนะครับว่าถ่ายรูปสวยงามมากนะครับทุกคนเป็นแบบปราสาทนะครับแบบว่าแนวย้อนยุคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินเชื่อมไปที่ตัวปราสาทต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทเมื่อกี้นะครับทุกคนที่เราเดินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะเดินดูปราสาทต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆนะครับทุกคน โชคดีมากที่เรามานะครับ ก็คือแดดไม่มีเลยนะครับ ทุกคนก็เมื่อคืนก็ฝนตก เมื่อเช้าก็ฝนตก แล้วก็หยุดตกบรรยากาศก็เลยดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราร้อนก็อาจจะแบบถ่ายรูปแล้วก็ไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าเหงื่อเราออกใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือถ่ายรูปสวยมากเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณข้างในนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณข้างในนะครับ ทุกคน ข้างบนก็จะโล่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูรอบบริเวณต่อไปนะครับ ทุกคน ทุกครั้งที่ผมมานะครับ ผมก็ถ่ายรูปนะครับทุกคนก็คือยืนตรงกลางใช่ไหมทุกคน แล้วก็ถ่ายรูปก็เสร็จก็จะกลับนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมก็จะอยู่นานหน่อยนะครับ ก็จะเดินดูอ่ารอบบริเวณรอบๆนะครับ ทุกคน แล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่มีโอกาสมานะครับ เชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินปราสาทอ่าสระกำแพงใหญ่ใช่ไหมครับทุกคน เชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ แต่ว่าไม่เคยมา วันนี้ผมก็จะถ่ายบรรยากาศวัดสระกำแพงให้ทุกคนดูนะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้หรือหลายๆคนที่เคยมาแล้วก็จะรู้สึกประทับใจกับวัดนี้นะครับ ทุกคนผมยังประทับใจเลยครับ ก็เลยมาที่นี่หลายครั้งมากเลยนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเดินมานะครับ ทุกคนแต่ว่าถ้าใครอยากจะเดินชมจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเราก็สามารถที่จะเดินลงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดลงนะครับ ทุกคนก็ให้เราเดินอย่าอย่าระมัดระวังนะครับ ในการเดินลงนะครับ เมื่อกี้เราเดินลงมาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าใช่ไหมครับ ทุกคนที่เป็นอ่าสามฐานนะครับสามปราสาทที่เรียงกันนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะถ่ายรูปแบบสวยงามมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเดินมาข้างหลังของตัวปราสาทนะครับ ทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นข้างหลังของตัวปราสาทนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับสามตัวปราสาทที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณข้างหลังนะครับ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นทางชันนะครับ ทุกคนก็จะมีทางให้เราเดินขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะเดินไปด้านนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทด้านหลังนะครับ ทุกคนอ่าเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูใช่ไหมครับ ก็จะเป็นปราสาทด้านหน้านะครับ ก็จะสวยมากแล้วก็ด้านหลังก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกคน เมื่อกี้นะครับผมพาทุกคนเดินดูรอบปราสาทตรงกลางเลยใช่ไหมครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินดูรอบปราสาทอ่ารอบๆดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคน อันนี้เวลาเราเดินขึ้นมาแล้วก็แบบระมัดระวังด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อมรอบบริเวณนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูแบบบริเวณรอบๆนะครับ ทุกคน จริงๆนะครับ เราว่าจะเดินรอบบริเวณนะครับ ทุกคนแต่ว่าเราเพิ่งทราบนะครับ ว่ามันเป็นทางตันนะครับ ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะเดินแบบว่าไปรอบๆได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินอยู่ตรงกลางครับ ทุกคน จริงๆทางตันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาวิธีเดินไปรอบๆบริเวณนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมบริเวณต่อไปนะครับ สวยไหมครับทุกคน เชื่อเลยว่าหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอผมแล้วนะครับ ก็รู้สึกที่แบบจะอยากมานะครับ สำหรับใครที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ถ้าอยากจะมาเที่ยวก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ ทุกคนก็ว่าเดินทางสะดวกนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองของอำเภออุทุมพรพิสัยเลยนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ภาพบรรยากาศนะครับ พอเราเดินเข้ามาก็จะแบบสวยงามมากนะครับ ทุกคน ส่วนใครที่มานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการจอดรถนะครับ ทุกคน ที่จอดรถก็มีแบบว่ากว้างขวางมากเลยนะครับ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ทุกคน สวยมากนะครับ ใครที่อยากได้ภาพสวยๆนะครับ ก็แต่งตัวสวยๆมา แล้วก็ใส่ชุดไทยมาก็ได้นะครับ ทุกคนก็หาช่างถ่ายรูปหรือหาเพื่อนที่ถ่ายรูปสวยๆมานะครับ ก็จะแบบว่าได้รูปที่แบบสวยมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแบบพี่ๆน้องๆคุณแม่นะครับที่ อ่ามาถ่ายรูปแบบสวยๆกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินมาที่มุมเดิมนะครับทุกคนเป็นมุมตรงกลางนะครับ จริงๆผมมาเดินหลายครั้งนะครับทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงกลางใช่ไหมครับทุกคนที่ผมพูดให้ฟัง แต่ว่าถ้าเป็นบริเวณรอบๆอ่ารอบๆแบบนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยมาเดินนะครับทุกคนครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาเดินแบบรอบๆให้ทุกคนดูนะครับ ก็ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับทุกคน นี่นะครับถ้าเราถ่ายรูปมุมแบบนี้ก็จะสวยงามมากเลยครับ นะครับ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะมีคุณพี่นะครับ คุณแม่นะครับ ถ่ายรูปแบบสวยงามมากครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูมุมไฮไลท์นะครับ ที่ทุกคนมาที่นี่นะครับ ก็จะต้องถ่ายรูปมุมไฮไลท์นะครับทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมีคนถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ ทุกคนก็จะเป็นน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตัวปราสาทที่เป็นสามฐานนะครับ ทุกคนที่เป็นไฮไลท์นะครับ ตอนนี้คนก็ทยอยถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ ทุกคนเพราะว่าเป็นมุมที่สวยมาก ตรงนี้นะครับ ตรงที่ทุกคนเห็น ทุกคนดูบรรยากาศวันนี้ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เหมาะกับการท่องเที่ยวแล้วก็เหมาะกับการถ่ายรูปมากครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะบริเวณรอบๆนะครับของตัวปราสาท ทุกคนดูมุมนี้นะครับ คือแบบประทับใจมากนะครับ ทุกคน คือแบบสวยมากเลยนะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตรงกลางกันนะครับ ก็จะแบบถ่ายรูปแบบสวยงามมากเลยครับ พอเรามาที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ทุกคนก็เราก็อย่าลืมที่จะไปไหว้พระนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นอ่าสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ จริงๆผมว่าจะเดินกลับด้านนั้นนะครับ ทุกคนแต่ว่าคุณแม่พี่ๆก็ถ่ายรูปอยู่นะครับ ก็ไม่สะดวกที่จะเดินไปด้านนั้นนะครับ จริงๆเราต้องเดินกลับด้านนั้นนะครับคือเดินเข้าแล้วก็เดินออกด้านนั้นนะครับ แต่ว่าเราไม่สะดวกครับ เดี๋ยวเราจะก็จะหาวิธีเดินขึ้นทางใหม่กันนะครับ เราสามารถที่จะเดินขึ้นด้านไหนก็ได้นะครับ ทุกคนถ้ามันมีทางที่ให้สามารถทำให้เราออกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกด้านนี้กันนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับ ทุกคน นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปดูจุดต่อไปนะครับ ทุกคนแล้วก็เราก็จะไปไหว้พระกันด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะให้เรามีความสุขแล้วก็คนดูของผมก็จะมีความสุขด้วยนะครับสำหรับการดูคลิปนี้ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบันไดทางเดินนะครับ ทุกคน เมื่อกี้นะครับ เราเพิ่งเดินออกมาจากตัวปราสาทนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเดินชมจุดต่อไปนะครับ จริงๆจุดนี้ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนก็คือมาไหว้พระกับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายบรรยากาศข้างในให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบลานน้ำพุด้วยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ทุกคน
ศรัทธาเนาะจะยกไปกราบ
อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศด้านในนะครับ พอเราเข้ามาแล้ว
หลวงปู่เป็นเครื่องสักการะเจ้าคุณปู่เนาะ เครื่องสักการะเจ้าคุณปู่ ตามกำลังศรัทธาก็ยกไปเลยนะ
เมื่อกี้นะครับเพิ่งเข้าไปไหว้พระขอพรเสร็จนะครับ ทุกคนแล้วก็ออกมากันนะครับ ก็คนก็แบบเยอะมากนะครับ ทุกคนก็มาทำบุญเยอะมากเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาก็สามารถที่จะมาได้นะครับ ทุกคนเราก็สามารถที่จะทำบุญที่ไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่ใกล้บ้าน บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน
องค์ ด้านในศาลาพระมหามัยมุนี
ตอนนี้ก็คนมาทำบุญเยอะมากเลยครับทุกคน
เรียนเชิญท่านสาธุชนทุกทุกท่าน มหาปูชนียาจารย์วัดสระกำแพงใหญ่ เรียนเชิญท่านสาธุชนทุกทุกท่าน
เดี๋ยวเราก็จะเดินชมจุดต่อไปกันนะครับ
ร่วมทำบุญถวายสังฆทาน
คนเดินไปข้างบนเยอะมากครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินตามไปนะครับทุกคน
ภายในวิหารหลวงปู่เครื่องสุภัทโท
อันนี้ก็จะมี พี่ๆนะครับที่มาทำบุญกันเยอะมากครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบองค์พระใหญ่นะครับ เราก็จะขึ้นไป ไหว้พระกันนะครับทุกคน
หน้าปกพันปี ยาด
เราไหว้พระองค์พระใหญ่เสร็จนะครับทุกคน
ี
เดี๋ยวเราก็จะเดินพาทุกคนเดินชมจุดต่อไปนะครับ
เรียนเชิญ ท่านสาธุชนทุกทุกท่าน
จริงๆที่นี่คือสถานที่สวยงามมากครับทุกคน
เข้าถ้ำเงินเข้าถ้ำทอง
เราก็สามารถที่จะแบบมาเที่ยวได้นะครับ แล้วก็
ปิดทองพระประจำวันเกิด
ตอนนี้คนก็แบบเยอะมากเลยนะครับทุกคน
เรียนเชิญ เรียนเชิญท่านสาธุชนทุกทุกท่าน บูชาวัตถุมงคลปู่เครื่องสุภัทโท ใหญ่ที่สุดในโลก
ตอนนี้คนก็เยอะมากเลยนะครับทุกคน
เรียนเชิญท่านสาธุชนทุกทุกท่าน เข้ากราบสักการะขอพร
เดี๋ยวเราก็จะเดินชมจุดต่อไปกันนะครับทุกคน
หลวงพ่อพระมหามัยมุนี
ตอนนี้ก็คนก็เริ่มที่จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจาก
ทำบุญถวายสังฆทาน
แดดก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ตักบาตรพระพุทธเจ้าหนึ่งร้อยเก้าพระองค์
บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน รู้สึกแบบร่มรื่นมาก
ด้านใน
เพราะว่าที่วัดก็คือต้นไม้ก็เยอะด้วยนะครับทุกคน
ศาลา
เดี๋ยวเรามาเดินมาถึงจุดนี้แล้วครับ ก็จะเป็นอ่า ฆ้องใหญ่นะครับ คนระฆังใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ
ภายใน
ผมมาครั้งก่อนนะครับทุกคนก็อาจจะแบบไม่ได้สำเร็จอ่าเท่าขนาดนี้นะครับทุกคน
วิหารหลวงปู่เครื่องสุภัทโท
แต่ว่า ตอนนี้ก็แบบสมบูรณ์นะครับ เมื่อกี้เด็กสวัสดีนะครับทุกคน เด็กสวัสดีผมก็เลยแบบสวัสดีครับ อันนี้
ายบูชา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในกันนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มเข้าไปแล้วก็เริ่มทยอยออกมากันเยอะเลยนะครับ
ถวายบูชาหลวงพ่อพระศรีวลี
เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้พระข้างในกันนะครับทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องแบบถอดรองเท้าก่อนนะครับ พอเราเข้าไปเราก็ต้องอยู่ในอาการที่สงบนะครับทุกคน เราเข้ามาข้างในนะครับ ทุกคนก็อยู่ในอาการที่สงบนะครับตอนนี้คนก็มาทำบุญเยอะมากนะครับทุกคน
ขอร้องทำบุญนะครับ คุณแม่ทุกคน ได้มาร่วมบูรณะหอระฆัง
อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศข้างในนะครับเดี๋ยวผมขอตัวแบบไหว้พระก่อนนะครับทุกคน
นะครับ หอระฆังคนแก่สมัยปู่นะครับ ก็มีการ ใส่องค์ทรงเครื่องใหม่ ให้ดูดี
เมื่อกี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปข้างนอกกันนะครับ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศข้างในนะครับทุกคน
ใส่บาตรครบสี่แถวนะครับ
ก็ก็สวยงามมากนะครับทุกคน ถ้าใครที่มีโอกาสมาก็สามารถที่จะแบบมาไหว้พระได้นะครับ
ครบสี่แถวก็จะมีกลองนะครับ มีกลองมีระฆังมี
อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศข้างในนะครับทุกคน
และเป็นสิริมงคล
ร่วมทำบุญถวายสังฆทาน ภายในวิหารหลวงสาธุชน
ทุกคนครับพอเราเดินออกมาข้างนอกนะครับทุกคนเราไหว้พระเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน
เข้ากราบสักการะขอพร
บริเวณรอบข้างก็จะเป็นแบบบ่อน้ำนะครับทุกคน
หลวงพ่อพระมหาไมยมุนี
ตรงนี้ก็จะแบบมีปลาด้วยนะครับ
ธรรมเจ้า
ตรงนี้ก็จะมีปลาด้วยนะครับทุกคน
ร้อยเก้าพระองค์ ด้านในศาลาพระมหาไมย
ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวแบบมาเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ
เรียนเชิญท่านสาธุชน ท่านสาธุชนทุกทุกท่าน
เดี๋ยวเราจะเดินกลับด้านนี้กันนะครับทุกคน
ร่วมบุญดอกไม้ธูปเทียน
เดี๋ยวเราจะเดินออกมาด้านนี้กันนะครับทุกคนเพราะว่าคนค่อนข้างจะไม่เยอะนะครับ
เรียนเชิญ ท่านสาธุชนทุกทุกท่าน
ตรงนี้ก็จะสวยมากครับทุกคน ตอนนี้คนก็เริ่มที่จะเยอะเรื่อยๆนะครับทุกคน
เข้าถ้ำเงิน
แต่ว่า
เข้าถ้ำทอง
แดดก็เริ่มแรงแล้วนะครับทุกคน เหงื่อผมก็ออกแล้วนะครับ
ปิดทองพระประจำวันเกิด
แต่ว่าก็ถือว่าแดดก็ไม่ร้อนเหมือนกับทุกๆวันนะครับ
เรียนเชิญท่านสาธุชนทุกทุกท่าน
เดี๋ยวเราก็จะไปเอาของนะครับเพราะว่าผมวางของไว้ตรงนู้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะแบบ
ทำบุญตักบาตรร้อยแปด
อีกสักครู่เราก็จะแบบกลับไปที่รถกันนะครับ แล้วก็จะกลับกัน
เรียนเชิญเข้ากราบสักการะขอพร
อ่า บรรยากาศบริเวณรอบวัดทุกคนดีมากนะครับ ทุกคนตรงปราสาทก็จะแบบ
หลวงพ่อพระมหาไมยมุน
สวยมากใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าบริเวณข้างหลังผมทุกคนดูนะครับ
ี
ต้นไม้ก็จะเยอะมากนะครับทุกคน
ทำบุญถวายสังฆทาน
ก็รู้สึกแบบว่าร่มรื่นมากเลยนะครับถ้าใครที่มาก็จะไม่ร้อนนะครับทุกคน
ตักบาตรพระพุทธเจ้าหนึ่งร้อยเก้าพระองค์
แต่ว่าตรงปราตรงปราสาทนะครับ ก็อาจจะร้อนอยู่เพราะไม่มีต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็น
ด้านในศาลาพระมหาไมยมุน
ภาพบรรยากาศนะครับทุกคน วันีนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ ทุกคนก็
เรียนเช
ตัดสินิใจอย่างเร่งด่วนนะครับทุกคนเมื่อเช้าก็เลยตัดสินใจมาเลย
ญท่านสาธุชนทุกทุกท่าน ท่าน เข้ากราบสักการะขอพรหลวงพ่อพระศรีวลี
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันนะครับ ทุกคนขอบคุณทุกคนสำหรับทุกการติดตามนะครับ
ผู้
ใครที่มีโอกาสมาก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมวัดปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับทุกคนก็ขอเดินทางกลับก่อนนะครับ
มีลาภมาก ถวายบูชา หลวงพ่อพระมหากัจจายนะ
สวัสดีครับ
ผู้
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รถกันนะครับทุกคน ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมากันเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆก็เดินทางมาเยอะมากนะครับทุกคน แต่ว่าเราก็จะเตรียมตัวกลับกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บาย